วันนี้นะคะพี่บีจะพาไปดู campus หลักของ University of Sydney นะคะซึ่งที่มีชื่อว่า Camperdown แล้วก็ Darlington Campus นะคะ สถานที่ตั้งนะคะจะอยู่ใจกลางเมืองซิดนีย์นะคะ จะอยู่ไม่ไกลจาก ซี บี ดี แค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อย่าง transportation ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ มี bus เข้ามาถึงมหาวิทยาลัยนะคะ University of Sydney นะคะ เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัย Group of Eight นะคะ ก็คือเป็น top แปด ของประเทศนะคะ ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ แล้วก็มีผลงานทางด้านวิจัยมากที่สุดนะคะ มหาวิทยาลัย USyd นะคะ เป็นอันดับที่ สิบเก้า ของโลกนะคะ ปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลียด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
Wentworth Building นะคะ เป็นตึกที่เหมือนเป็น Student Union นะคะ ชั้น ห้า จะมีศูนย์ภาษานะคะ โรงอาหารนะคะที่อยู่ใน Wentworth Building ชั้นสองของ Wentworth Building นะคะ ก็จะมีธนาคารนะคะ Commonwealth Bank ร้านโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เป็น Welcome Center มี Pharmacy ร้านหมอฟัน ที่ Help Service ก็อยู่ในตึก Wentworth ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่จ้ะเจ็บป่วยอะไรก็มาที่นี่นะคะ สำหรับนักเรียนนะคะที่ทุกคนที่มาเราทำประกันไว้แล้วนะคะ กับ Allianz นะคะ เรามาใช้ได้ที่นี่เลยนะคะ อันนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่อีก campus หนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ พี่บีอยู่ตรงทางเชื่อมนะคะ ซึ่งเชื่อมระหว่างสอง campus นะคะ campus ทางขวามือนะคะ ก็คือ campus Darlington นะคะ ซึ่งจะมี Scape นะคะ จะมี Student Union นะคะ Business School ก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเอ่อ Sport หรือ Recreational เอ่อ Center นะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นฝั่งของยูเก่านะคะ Camperdown นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ช่วงนี้ก็มีคนมาเปิดบูธนะคะ ตอนนี้เป็นช่วง orientation นะคะ ก็มีกิจกรรมต่างๆ Disability Hub เอ่อ Sign Language Society เป็น Society กิจกรรมต่างๆ ของนักเรียนนะเนาะ คือถ้าเราชอบอันไหนเราก็ไปปรึกษาคุยกับเขาได้เผื่อเราจะเข้าคลับของเขา เนื่องจากเรามาในช่วงของ orientation นะคะ ก็จะเห็นคึกคักมาก ๆ นะคะ เอ่อคลับต่างๆ ของมหาลัยนะคะ ก็มาตั้งบูธกันเพื่อชวนชวนนักเรียนใหม่ให้เข้าร่วมนะคะ กิจกรรมตามแล้วแต่ว่าใครชอบอะไรนะคะ พี่บีพี่บีกำลังยืนอยู่ข้างหน้าตึกนะคะ ที่เรียกว่า Eastern Avenue and Auditorium นะคะ แล้วก็แล้วก็เป็น Law Building ด้วยนะคะเอ่อตึกนี้นะคะเป็นตึกที่มีเหมือน largest lecture theater ในมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จะเป็นตึกที่นักเรียนปีหนึ่งส่วนใหญ่ต้องมาเรียนที่นี่ แล้วก็ยังเป็นบ้านของคณะกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็คณะกฎหมายของ University of Sydney นะคะ มีชื่อเสียงมาก ๆ นะคะ ได้รับการจัดอันดับเป็นที่เท่าไหร่นะคะน้องเปรวา สิบหก ของโลกนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะมีหลายคณะหลาย area นะคะที่ที่เกี่ยวกับ law นะคะ อย่างเช่นคณะเอ่อ administrative law and policy นะคะ มี business law มี criminology environmental law health law international law labor law and relations แล้วก็ taxation นะคะ ใครที่สนใจมาเรียนกฎหมายนะคะ สามารถมาเรียนที่ University of Sydney ได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้คือบริเวณ Quadrangle นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของมหาวิทยาลัยซิดนีย์นะคะ ซึ่งจะมีตึกที่เป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่นะคะ น่าจะเป็นตึกแรก ๆ ของมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ก็สถาปัตยกรรมนี่ก็จะเหมือนกับ Oxford หรือ Cambridge University ที่เราเห็นนะคะคือ Jacaranda Tree นะคะเขามีเรื่องเล่าว่าเอ่อถ้าเกิดใครก็ตามที่เอ่อไม่ได้อ่านหนังสือใต้ต้นนี้อาจจะเรียนไม่จบค่ะ Manning House นะคะ แต่ว่าตอนนี้ renovating อยู่นะคะ ก็ความสำคัญของที่นี่นะคะ ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นที่ตั้งของ Student Union นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าชั้นบนเนี่ยจะเป็นบาร์ที่มีชื่อเสียงที่สุด เพราะว่ามีเบียร์ที่อร่อยที่สุดอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นที่ที่มีปาร์ตี้เกิดขึ้นมากที่สุดจ้ะพี่บีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Wesley College นะคะ College ของที่นี่นะคะ มันจะไม่ได้เป็นวิทยาลัยนะคะ แต่จะเป็นที่พักคล้ายๆกับใน Harry Potter นะคะ ก็จะมี Saint Paul College Wesley College Teacher College นะคะ แล้วมีอีกหลาย College นะคะ ซึ่งแต่ละบ้านแต่ละ College เนี้ยจะมีธีมหรือ interest ที่ต่างกันนะคะสำหรับนักเรียนปริญญาตรีที่สนใจที่จะจอยบ้านนั้นๆนะคะ เพราะว่าจะได้อยู่กับคนที่มีความสนใจเหมือนๆกันค่ะ พี่บีนะคะอยู่ข้างหน้า Business School นะคะ Business School ของ University of Sydney นะคะเอ่อถือว่าเป็น Business School ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศออสเตรเลีย ได้รับการจัดอันดับให้เป็นที่ หนึ่งสำหรับ เอ็ม บี เอ นะคะ แล้วก็ Master of Management นะคะ แล้วก็ Business School เนี่ยได้เป็นอันดับที่ สิบห้า ของเอเชียค่ะ แล้วก็ทั้งมหาวิทยาลัยก็เป็นอันดับที่ สิบเก้า ของโลกนะคะ มหาวิทยาลัยซิดนีย์นะคะ มีชื่อเสียงมาก ๆ คณะ Business นะคะ จะมีอยู่หลายสาขาด้วยกัน มี Master of Commerce Master of Human Resource Management Master of International Business Master of Logistics and Supply Chain นะคะ แล้วก็ยังมี Master of Professional Accounting ด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเอ่อเรา Education for Life นะคะ เป็นตัวแทนที่รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการของ University of Sydney ค่ะ บริการฟรี ขณะนี้นะคะ พี่บีก็มานั่งพักอยู่ที่เอ่อ USyd เอ่อ Sport and Aquatic Center นะคะ ที่นี่นะคะเปิดบริการสำหรับนักเรียน USyd เราจะมีค่า Membership สิบ เหรียญต่อปีเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีค่าบริการแล้วแต่คลาสนะคะ ตั้งแต่ สี่ เหรียญจนถึง ยี่สิบ เหรียญขึ้นไปนะคะ ดูราคาได้ทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะฟิตเนสของเขาค่อนข้างครบครันนะคะ ก็จะมีรองรับกีฬาทุกประเภทนะคะ จะมีตั้งแต่ indoor pool นะคะ มีจิมเต็มรูปแบบนะคะ weight training นะคะ ห้อง cardio rock climbing squash แบดมินตัน เทนนิส เน็ตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอลนะคะ คือมีกีฬาทุกประเภทเลยนะคะ ให้สำหรับนักเรียนนะคะต้องการมาใช้บริการสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ เวลาปิดเปิดนะคะ ก็จะต่างกันตั้งแต่วันธรรมดาจนถึงเสาร์อาทิตย์นะคะ วันธรรมดาจะตีห้าครึ่งนะคะ จนถึงสี่ทุ่มนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะของ USyd นะคะ แต่เรายังมีคลิปอื่นๆนะคะ ของมหาวิทยาลัยต่อไปนะคะ ขอให้น้องๆติดตามชมนะคะ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจเรียนต่อ University of Sydney นะคะ สามารถสมัครได้กับทีมงาน Education for Life เลยนะคะ เราเป็นตัวแทนที่รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะคะ บริการฟรีค่ะ